ดีค่ะวันนี้เรา
ดีค่ะ นี่
มาอัดคลิป
เล่นเซิ
เล่นเซิ
ร์ฟ
ร์ฟ มองดูอันนี้ก็เป็นลายของยูนิคอร์นด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน เราอะตอนแรกนะคะ มันจะมีชั้นเดียวตรงนี้ เราต้องไปเสริมเป็นสองชั้น
แต่ของเราต้องมีชั้นเดียว
ไปใส่น้ำมันแทนตรงนี้ก็ด้วยนะคะสองตรงนี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะหยุดคลิปก่อน
โอเคค่ะ
หยุดคลิปก่อน
เดี๋ยวเรากลับกล้องหลังก่อน
ระวังล้มด้วยนะคะ เพราะใครที่ยังเล่นไม่เป็นก็อย่าพึ่งนะคะ ต้องแบบ
ต้องใส่แบบ
ดูวิธีการเล่นก่อนนะคะ วิธีการเล่นก็เราขึ้นปุ๊บใช่ไหมคะเราต้องเอ็นอย่างนี้ แล้วก็หมุน แล้วก็เอ็นหลัง หมุน แล้วก็เอ็นหน้า หมุน ไปทำซ้ำเรื่อยๆอะค่ะ มันก็ชำนาญเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นแบบเล่นไปเลยนะคะหยุดคลิป ไปเลยนะ
ไปเลย ไปเลยเธอ โอ้ยเขาขี้เกียจแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเกือบชน ไป
หยุดคลิป มาค่ะไปกัน
ไป
ถ่ายแล้ว นี่ค่ะ วิธีการเล่นของนับตังค่ะ
เธอระวังรถนะ
หยุดก่อน มีรถมา ระวังด้วยนะคะ การล้ม อ่ะ มาต่อค่ะ เดี๋ยว รถมาไหมเนี่ย อุ้ย
เปิดแฟลชเหรอ
เออ เมื่อกี้หยุดคลิปเพราะรถมาค่ะ นี่ค่ะ วิธีเล่นของคุณนับตัง
มาค่ะ มาคนต่อ นี่นะคะการเล่นเซิร์ฟนะคะ ปิ้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ Anna Panit ไป
และช่างค่ะ
ไปเลยค่ะ จะถึง4 นาทีแล้ว ระวังรถนะคะ เธอคนถ่ายก็แบบ